ในหนึ่งวันจูนกินอะไรบ้างเพื่อลดน้ำหนักลดไขมันดูแลสุขภาพของจูนโดยที่ไม่ต้องอดอาหาร วันนี้นะคะจูนมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการเลือกกินของจูนเพื่อให้ลดน้ำหนักลดไขมันได้แบบสุขภาพดีนะคะ วิธีการกินของจูนนะคะ ในมื้อเช้าและมื้อกลางวันจูนจะเลือกเมนูอาหารที่ไขมันต่ำๆนะคะ แล้วก็เน้นไปทางโปรตีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นปลาหรือว่าไข่ รวมถึงผักใบเขียวเพื่อให้มันอิ่มท้องอยู่ท้องนานมากขึ้นค่ะ แต่พอมาถึงในมื้อเย็นนะคะ อันนี้แหละคือเคล็ดลับของจริงค่ะ ถ้าเรากินมื้อเย็นที่แคลอรี่ต่ำมีสารอาหารครบถ้วน และทำให้ร่างกายดูดซึมได้ไว นั่นจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากนะคะ ให้ร่างกายของเราดูดซึมสารอาหารได้ครบถ้วน และซ่อมแซมร่างกายได้อย่างดีในมื้อเย็นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในมื้อเย็นจูนเลยเลือก Adella โปรตีนเชคในมื้อเย็นค่ะ เพราะว่า Adella โปรตีนเชคนะคะเขามีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบสอง กรัมต่อ หนึ่ง ซองนะคะ แล้วก็มีวิตามินที่หลากหลายนะคะ ใน หนึ่ง ซองเนี่ยเทียบได้อาหารครบ ห้า หมู่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นใครที่กำลังลดหุ่นควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ กินได้แบบสบายใจ ใครที่อยากกิน Adella เหมือนกันกับจูนนะคะ สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์การสั่งซื้อด้านล่างนี้ แล้วตามไปกดสั่งซื้อกันนะคะ แอบบอกนะคะว่าเป็นโปรตีนที่อร่อยมาก